24 พฤษภาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ออกระดมกวาดล้างอย่างต่อเนื่อง ตรวจสอบสินค้าปลอมกลางห้างดังในเขตปทุมวันกรุงเทพ ยึดสินค้าปลอมแบรนด์ดังได้จำนวนมากค่ะ เจ้าหน้าที่จับกุมดำเนินคดีผู้ต้องหาจำนวน 15 ราย ตรวจยึดของกลางจำนวน 5 คดี ดำเนินคดีในฐานความผิด มีไว้เพื่อจำหน่าย สินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม เลียนแบบ เครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น ที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักร ตาม พ.ร.บ.เครื่องหมายการค้า พ.ศ. 2534 และหรือเอาชื่อ รูป รอยประดิษฐ์ หรือข้อความใดๆ ในการประกอบการค้าของผู้อื่นมาใช้ หรือทำให้ปรากฏชื่อสินค้า เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นสินค้าหรือการค้าของผู้อื่นนั้น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 272 พร้อมตรวจยึดของกลางสินค้าประเภทสินค้าแฟชั่น ของแบรนด์เนมที่ละเมิดเครื่องหมายการค้า เช่น กระเป๋า รองเท้า หมวก เครื่องประดับ หลายรายการ รวมทั้งสิ้น 3,079 ชิ้น มูลค่าความเสียหายในครั้งนี้มากกว่า 23 ล้านบาทค่ะ เนื่องจากเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 สืบเนื่องมาจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้ร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา มีการหารือและจัดตั้งคณะทำงาน เพื่อตรวจสอบและปราบปราม แหล่งจำหน่ายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในพื้นที่สำคัญใจกลางกรุงเทพ โดยเน้นพื้นที่ที่ได้รับการร้องเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปราบปราม ให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน และลดปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบกลุ่มผู้ลักลอบจำหน่ายสินค้าปลอมในพื้นที่กรุงเทพ โดยสืบทราบมาว่าในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง มีการจำหน่ายสินค้าปลอมจำนวนมาก ให้แก่คนไทยและนักท่องเที่ยวโดยทั่วไป